รักให้เป็น
ให้เสียงภาษาไทยโดย มาดูนะ
รักให้เป็น ถ้ารักไม่เป็น ยิ่งรัก ยิ่งปรารถนาดี กลับยิ่งกลายเป็นสร้างทุกข์แทน ทั้งเราและเขา เพราะทุกความปรารถนาดี เป็นความปรารถนาของเรา เราต้องการให้เขาทำตามความปรารถนาดีของเรา เมื่อเขาไม่ทำ เราก็ทุกข์และรู้สึกไม่ดี ถ้าเป็นพ่อแม่ เป็นพี่ เป็นคนมีอำนาจ เราก็อาจใช้การบังคับ ดุ ด่า บ่น เพื่อให้เขาทำตามใจเรา แต่ถ้าเราเป็นคนเบื้องล่าง ก็น้อยใจที่ทำไมเขาไม่เห็นสิ่งที่เราบอกเราทำ สุดท้ายก็ทำร้ายกันทั้งคู่ รักได้นะ แต่ต้องเข้าใจว่าทุกคนต่างรักตัวเอง ถ้าเขาไม่ทำตาม เราก็รับให้ได้ แบบนี้จะสร้างแต่สิ่งดีๆให้กันและกัน ฟังดูยากนะ ค่อยๆฝึก ค่อยๆทำความเข้าใจธรรมชาติ แล้วใจจะเบาสบาย ลงมือทำคือคำตอบ